ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทที่ 3 นะครับของการบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ในบทนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของปัญหาของการไม่จัดการเวลาครับ อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นว่าถ้าทุกท่านเนี่ยไม่มีการบริหารจัดการเวลาที่ดีเลยทั้งในเรื่องของการทำงาน และเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยทุกท่านจะเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ จะได้รับมือได้อย่างถูกต้องนั่นเองปัญหาอย่างแรกที่ทุกท่านจะต้องเจอเลยก็คือทำให้ชีวิตไม่มีเป้าหมาย ถ้าคุณไม่มีการจัดการเวลาที่ดี ไม่มีการจัดสรรทั้งเรื่องของงานและการใช้ชีวิตนะครับ อย่างแรกเลยที่คุณจะเจอคือทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยไม่มีเป้าหมายเลย เพราะว่าถ้าคุณไม่มีการจัดการเวลานะครับ เวลาทำงานเนี่ยคุณจะทำงานไปอย่างวันๆเลยครับผม โดยที่ไม่รู้ว่าคุณควรจะต้องทำอะไรก่อนหลัง และควรจะทำอะไรให้สำเร็จในวันนั้น ถ้าคุณทำงานไปอย่างวันๆซ้ำๆเดิมๆเหมือนๆกันทุกวันครับผม จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเนี่ยเรียบเฉยไม่มีเป้าหมายทำงานอย่างรูทีนวนๆไปทุกวันครับ และจะทำให้สุขภาพจิตและความก้าวหน้าในการทำงานของคุณนั้นแย่ลงเรื่อยๆอีกด้วย ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณทำงานเหมือนเดิมซ้ำๆทุกวันทุกวัน โดยที่คุณไม่มีเป้าหมายที่ตั้งไว้เลยว่าคุณจะต้องมีการเลื่อนตำแหน่ง คุณจะต้องทำงานนี้ให้ประสบความสำเร็จ หรือคุณจะต้องมีการได้รับปรับเงินเดือนประมาณนี้นะครับ คุณจะทำงานไปอย่างวันๆลอยๆครับผม และคุณจะรู้สึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ และจะถามตัวเองว่าทำไมเราถึงทำอย่างนี้ในวันนี้ นั่นแหละครับผมคือการที่คุณไม่ตั้งเป้าหมาย คุณไม่มีการจัดการเวลาเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้น จะทำให้คุณสุขภาพจิตแย่ลง และความก้าวหน้าในการทำงานของคุณนั้นจะย่ำอยู่กับที่ไม่มีการพัฒนานั่นเองครับ ปัญหาข้อต่อไปที่จะต้องเจอนะครับ นั่นคือทำให้ไปไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับผม เมื่อคุณมีการตั้งเป้าหมายนะครับว่าถ้าคุณทำงานครบ1ปี คุณจะได้เลื่อนตำแหน่ง คุณจะได้ปรับเงินเดือนหรืออะไรก็ตามแต่คุณไม่มีการบริหารจัดการเวลาในเรื่องของทั้งการทำงานเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆนานา คุณจะรู้สึกได้เลยว่าการทำงานนี้ช่างยากเย็น เพราะคุณจะไม่รู้เลยว่าคุณจะต้องทำอะไรก่อนหรือหลังนั่นเองครับ หรือคุณจะเห็นได้เลยว่าการที่คุณจะทำให้ไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งไว้นั้นนะครับ ในแต่ละขั้นตอนนั้นช่างทำได้ยากเย็นมากๆเลย เพราะคุณไม่มีการวางแผนเลยว่าต้องทำอะไรและทำอย่างไรในช่วงเวลาไหนบ้างนั่นเอง มันจะทำให้ทุกอย่างผิดพลาดไปหมด และจะทำให้คุณเนี่ยเหนื่อยยิ่งขึ้นครับ พอเหนื่อยยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ถึงเป้าหมายที่เตรียมไว้นั่นแหละครับผม นั่นคือปัญหาเลยฮะ สุขภาพจิตความเครียดจะมาอย่างแน่นอน ปัญหาข้อต่อไปที่เราเจอกันบ่อยๆ ถ้าคุณไม่มีการจัดการเวลาที่ดีนะครับ นั่นคือทำให้ชีวิตไม่มีคุณค่า เมื่อคุณไม่มีการจัดการเวลาที่ดีพอ หรือจัดการเรื่องของงานที่ดีพอนะครับ เวลาที่คุณจะทำหลายๆ สิ่งทำให้ไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้เนี่ย มันจะไม่ประสบความสำเร็จ พอยิ่งคุณไม่ประสบความสำเร็จบ่อยๆ มากเท่าไหร่นะครับ คุณจะยิ่งกลับมาถามตัวเองว่าทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จ เราไม่มีคุณค่า เราไม่มีความสามารถเหรอ และถ้าคุณเกิดคำถามอย่างนั้นขึ้นครับผม มันจะเกิดเป็นแรงเชิงลบทำให้คุณนั้นไม่มีแรงไม่มีกำลังใจในการทำงานต่อๆไป เพราะว่าคุณคิดอยู่แก่ว่าชีวิตคุณไม่มีค่าทำไม่ถึงเป้าหมายนั่นเองครับ และปัญหาข้อต่อไปที่เราจะเจอบ่อยๆนะครับ นั่นคือทำให้ชีวิตไม่มีความสุขครับเมื่อคุณไม่มีการจัดการเวลาจัดการเรื่องของงานต่างๆ ให้ดีพอ เวลาที่คุณทำงานต่างๆ นั้นจะทำด้วยความยากลำบากมากๆ และเมื่อคุณทำด้วยความยากลำบากนะครับ ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรก่อนหลังเนี่ย จะทำให้ประสบความสำเร็จอย่างยากลำบาก หรืออาจจะทำงานไม่ประสบความสำเร็จเลยซะด้วยซ้ำ ระหว่างที่คุณทำงานและคุณจะพบเจออย่างนี้นะครับ แน่นอนครับชีวิตคุณจะไม่มีความสุขอย่างแน่นอน ถ้าคนจัดการเวลาที่ดีพอนะครับ จะสังเกตได้เลยว่าเขาจะมีการทำงานเป็นลำดับขั้นตอนอย่างชัดเจนและชีวิตของเขานั้นจะเป็นระเบียบอย่างชัดเจนทำให้ชีวิตของเขามีความสุขอยู่เสมอครับ จะสังเกตได้ว่าปัญหาของการไม่จัดการเวลาในหลายๆข้อเนี่ยนะครับ จะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ยาวมากเลยนะครับ ทั้งเรื่องของการทำงานที่ลำบากมากขึ้น เรื่องของสภาวะจิตใจที่ทำให้จิตใจของเรานั้นแย่ลง อาจจะเกิดความเครียดเกิดโรคซึมเศร้าขึ้นในอนาคตได้เลย เพราะฉะนั้นในบทนี้อยากให้ทุกท่านได้เห็นถึงความสำคัญของการจัดการเวลาว่าถ้าคุณนำไปใช้แล้วมันจะเกิดประโยชน์อย่างไร แต่ถ้าคุณไม่นำไปใช้หรือเตรียมตัวให้ดี มันจะเกิดโทษเกิดปัญหาอย่างไรบ้าง แล้วพบกันในบทต่อไปครับผม